มาเรียนรู้กับการรับมือเชื้อโรคมหันตภัยตัวจิ๋ว ปีนี้เพื่อนๆมาเที่ยวชมงาน มหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ แบบ New Normal ได้ 2 ทางค่ะ มาเจอกันที่งานครับ หรือจะชมออนไลน์ก็ได้นะคะ แล้วมาสนุกกันนะคะ
เปิดอย่างเป็นทางการกับงานมหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติประจำปี 2563 รูปแบบใหม่ โชว์ผลงานและศักยภาพทางวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีที่ทันสมัยทั้งในและต่างประเทศจาก 93 หน่วยงานชั้นนำ 11 ประเทศร่วมจัด ย้ำจัดแสดงงานตามรูปแบบวิถีใหม่ New Normal โดยศาสตราจารย์พิเศษดร.อเนกเหล่าธรรมทัศน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรืออว.เป็นประธานเปิดงานมหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ 2563 พร้อมด้วยศาสตราจารย์นายแพทย์ศิริฤกษ์ทรงวิไล ปลัดกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม
งานมหกรรมวิทยาศาสตร์ก็เป็นงานของรัฐบาลนะครับไม่ได้เป็นของงานของกระทรวงใดกระทรวงหนึ่งเท่านั้น เราได้รับความสนับสนุนจากกระทรวงทบวงกรมต่างๆมาออกร้านให้เราจำนวนมากนะครับ นอกจากนั้นก็ยังมี สถานทูตมีองค์กรทางวิทยาศาสตร์องค์กรภาคเอกชนต่างๆ ของต่างประเทศ มาร่วมจัดบูธจัดแสดงนิทรรศการด้วยนะครับ บรรยากาศในงานวันนี้ก็คึกคักสนุก ได้เจอเด็กๆมากมายเลยนะครับมีตั้งแต่เด็กตัวเล็กๆจนกระทั่งถึงเด็กที่กำลังจะเป็นหนุ่มเป็นสาวครับก็ชี้ให้เห็นว่าคนไทยเนี่ยสนใจวิทยาศาสตร์นะครับแต่ว่าคนไทยก็สนใจแบบคนไทยคือหมายความว่าโดยทั่วไปเนี่ยจะต้องเพลิดเพลินด้วยจะต้องบันเทิงด้วยนะครับถึงจะเรียนวิทยาศาสตร์เข้าใจวิทยาศาสตร์ที่ดีได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมคิดว่าการที่เราจัดมหกรรมแล้วก็เน้นความเพลิดเพลินความบันเทิงเน้นความสุขด้วยเนี่ยเหมาะสมแล้วถูกต้องแล้วกับการทำวิทยาศาสตร์ในประเทศไทยประเทศไทยเราเนี่ยมีพื้นฐานทางวิทยาการวิทยาศาสตร์ทางเทคโนโลยีไม่ใช่น้อยนะครับเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่โบราณแล้วตั้งในสมัยพระนารายณ์เนี่ยท่านดูดาวแล้ว ท่านมีหอดูดาวแล้วนะครับท่านเรียนรู้เรื่องดาวเนี่ยท่านเรียนรู้ทั้งจากเปอร์เซียทั้งเรียนรู้จากฝรั่งเศสเพิ่มเติมนะครับจากที่มีอยู่แล้วในสมัยรัชกาลที่4เนี่ยรัชกาลที่4เนี่ยท่านดูสุริยุปราคาได้แม่นยำจนเป็นที่เลื่องลือกันไปทั่วโลกเนี่ยเพราะว่าพระองค์ท่านเนี่ยคำนวณเวลาของประเทศไทยด้วยและยิ่งกว่านั้นท่านคำนวณเวลาอะไรได้แม่นยำจึงทำให้ท่านคำนวณเวลาที่สุริยุปราคาจะมาเต็มดวงที่ว่ากอได้อย่างแม่นยำทั้งหมดที่พูดมาก็เพื่อจะบอกว่าพวกเรามีพื้นฐานเดิมที่เหมาะที่จะเป็นวิทยาศาสตร์เหมาะที่จะทำศิลปะวิทยาการอยู่ด้วยและบวกกับจิตใจของพวกเราซึ่งชอบ ความเพลิดเพลินความบันเทิง เราทำงานเราก็เล่น เวลาเราเล่นเราก็ทำงานเนี่ยนะเป็นวิทยาศาสตร์ที่น่าสนใจมาก
ดิฉันขอที่จะชื่นชมผู้จัดงานนะคะที่ได้สร้างความตื่นตาตื่นใจ แล้วก็สร้างสิ่งที่จะเป็นมิติแห่งการเรียนรู้ ดังนั้นยังมีเวลาอีกหลายวัน ก็ขอเชิญชวน
10 วัน
นะคะอีก 10 วันเชิญชวนท่านผู้ปกครอง นักเรียนนักศึกษาประชาชนทั่วไปมาที่นี่เลยค่ะ งานนี้ท่านจะได้เห็นว่าวิทยาศาสตร์เป็นสิ่งที่จำเป็น วิทยาศาสตร์เป็นสิ่งที่อยู่รอบตัวเรา แล้วมาค้นพบตัวเองค่ะ ว่าชีวิตของท่าน ลูกหลานของท่านมีเป้าหมายในชีวิตอย่างไร มาเติมเต็มประสบการณ์เกี่ยวประสบการณ์ที่ดี สนุกตื่นเต้นเร้าใจทุกคนเชิญนะคะ ขอบคุณค่ะ